ขาดการควบคุมจะนำไปสู่เรื่องของอนาธิปไตยคำว่าอนาธิปไตยหรือว่าอนาคีเนี่ยในช่วงที่มีการชุมนุมของกปปส ตอนนั้นมีคนพูดถึงกันมากค่ะอยากจะให้คุณวีระกานต์ วิเคราะห์ถึงสถานการณ์ในช่วงนั้นนิดนึงค่ะ
ก็ ตอนนั้นเขาคิดจะโค่นล้มรัฐบาลกัน โดยที่ว่าไม่คำนึงถึงวิธีการที่นำเอามาใช้ เพราะฉะนั้นก็เกิดสภาพอนาธิปไตย ขึ้นในกรุงเทพนี่แหละเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลย ทางรัฐบาลเองก็อ่อนแอเกินไป อ่อนแอจนไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาคือทำกฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์ได้ มันจึงจะต้องเกิดวันนี้ แต่ว่าถ้าวิเคราะห์กันลงไปแล้ว รัฐบาลอ่อนแอนั่นก็คือว่ารัฐบาลที่สั่งข้าราชการประจำไม่ได้นั่นเอง บังเอิญว่า ไอ้ข้าราชการที่สั่งไม่ได้นะก็คือพวกเดียวกันที่คิดจะโค่นล้มรัฐบาล ความคิดเดียวกับกปปส เพราะนั้นรวมความว่าเขาก็ได้เสียงโค่นล้มไปมากพอก็โค่นล้มรัฐบาลได้ คือนำมาสู่การยึดอำนาจ แต่ความจริงหน่วยราชการที่เข้มแข็งที่สุดที่น่าจะ นำเอามาใช้ในการปราบ อนาธิปไตย ความเป็นจริงแล้วก็คือกองทัพนั่นเอง
ค่ะ
แต่ถ้าเราสังเกตให้ดีจะเห็นว่าในช่วงเวลานั้นกองทัพวางตัวเฉย กองทัพวางตัวเฉยดูเหมือนจะพูดว่ากองทัพเป็นกลาง พูดทำนองนั้นอย่างนั้นอย่าให้คนเขาดูถูกเหยียดหยามได้แต่ว่ามันจะเป็นกลางได้ยังไงผมก็พยายามจะบอกว่า กองทัพมันต้องอยู่ฝ่ายรัฐบาล มันจะต้องปฏิบัติกฎหมาย นะ
อืม
มันมีกฎหมายอยู่ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายถ้ากองทัพวางตัวเป็นกลางวางตัวอยู่เฉยซะแล้วก็จบกัน นะแล้วมันก็จบจริงๆอะอย่างที่เห็นนี่แหละ
อืมแสดงว่าอนาธิปไตยเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วแต่เฉพาะในกรุงเทพหรือเปล่าคะ
เกิดขึ้นในกรุงเทพเกิดขึ้นในกรุงเทพต่างจังหวัดก็มีแต่ว่ามันมันน้อยภาพรวมเนี่ยมันมาอยู่ที่กรุงเทพ แต่เกิดขึ้นที่ไหนสักแห่งหนึ่งก็พอแล้ว
อืม
ที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเมืองโดยรวม ได้
ค่ะซึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนั้นในช่วงนั้นค่ะ มีกระแสข่าวว่า สังคมโลกหรือว่าประชาชนโลกเนี่ยเขาก็รู้สึกไม่ค่อยอยากจะเข้ามา ท่องเที่ยวในประเทศไทยหรือว่าในกรุงเทพมหานครมันก็ส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจแต่ณขณะนี้เราก็ได้พูดกันแล้วในช่วงที่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้ามายึดอำนาจโดยการรัฐประหารก็ส่งผลต่อสายตาที่ชาวโลกเขามองเรามารวมไปถึงเศรษฐกิจด้วยเพราะยังคงประกาศกฎอัยการศึกกันอยู่อยากให้วิเคราะห์ค่ะ
อ่า ครับ คือ ชาวโลกเนี่ยส่วนใหญ่เขาปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความรู้จักมักคุ้นของเขาก็คือความคุ้นชินของเขาก็คือการบ้านเมืองที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ถ้าบ้านเมืองไหนปกครอง ด้วยระบอบประชาธิปไตยแต่ว่าปล่อยให้มีอนาคี ก็คืออนาธิปไตยขึ้นมากภาพออกไปทั่วโลกก็คือความไม่สงบเขาก็ไม่อยากมา หรือแม้แต่ว่าบ้านเมืองไหน ที่ไม่ได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย แต่มีการรัฐประหารซึ่งก็เป็นที่ชิงชังรังเกียจของเขาเขาก็ไม่มา เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่รัฐบาลที่ ประเทศที่เขาจะติดต่อด้วยได้มันเป็นอย่างนั้น แม้แต่ว่าเรื่องทางการค้าการขายนี่ก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าติดต่อกับรัฐบาลเผด็จการพูดง่ายๆรัฐบาลรัฐประหารเนี่ย คณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นทหารเนี่ยแต่งชุดทหารไปเนี่ย ยังเป็นปัญหาเลย ฮะ เวลาจะพูดกันเนี่ยเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเราก็ทหารร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
ค่ะ
ผมก็จะพูดไว้ในที่นี้แหละว่า ผมว่าท่านต้องเปลี่ยนจากชุดทหารใส่สูทเสียบ้าง นะ
อ๋อค่ะ
ต้อนรับแขกเมืองวันก่อนนี้เห็นพบกับฮุนเซนใส่สูทก็ก็สวยงามดี smart ดีด้วยก็ก็ถูกแล้ว แต่ว่าถ้าใส่ชุดทหารเขียวๆไปแล้วก็มันทำให้เขาละอาเขาไม่อยากคบค้า แล้วประเทศไหนที่มีทหารเขียวพลืดไปหมด นักท่องเที่ยวเขาก็ ไม่อยากจะเข้ามา
ค่ะ
นักท่องเที่ยวเวลานี้มันก็ลดหายลงไปก็เพราะว่ามันเขาไม่ไม่ยอมประกันเขาไม่ยอมรับประกันความปลอดภัย
ค่ะ
เข้ามาในประเทศที่ทำรัฐปกครองโดยรัฐประหารเนี่ยเขาไม่มาเพราะฉะนั้นมันก็จะหายไปเป็น แสนเป็นล้านคน ไอ้ที่จะรณรงค์กันว่าหากจะได้มีนักท่องเที่ยวมาเมืองไทย ในห้าปีสิบปีข้างหน้าสักยี่สิบล้าน สามสิบล้านมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เป็นเป็นไปไม่ได้ เวลานี้ก็ธุรกิจท่องเที่ยวก็ร้องกันระงมไปหมด
ใช่
ฮะก็จะเห็นชัด เพราะฉะนั้น เรื่องของประชาธิปไตยนี่ผมอยากจะให้ รัฐบาลเนี่ย เล็ง เห็นความสำคัญ ว่าช้าไปวันเดียวก็ไม่ได้จริงๆการประกาศกฎอัยการศึกเนี่ย ต้องถือว่าเป็นภาวะ ที่มันไม่ปกติ เมื่อประกาศไปแล้วก็ยังเป็นไม่ปกติอยู่ แต่ถ้าหากว่า อยากจะให้บ้านเมืองเป็นปกติ แล้วบอกชาวโลกเขาว่าบ้านเมืองเราปกติมาท่องเที่ยวได้ ก็เพียงแต่เลิกประกาศคณะ ประกาศกฎอัยการศึกเสียมันก็คลี่คลายไปในทันทีเท่านั้นเองง่ายนิดเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะ
แต่ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วค่ะในในช่วงนั้นเนี่ยที่มีการชุมนุมแต่เรายังคง สายตาชาวโลกเขายังเห็นว่าเออคุณปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะกับยุคนี้คือชัดเจนว่านี่คือการรัฐประหาร
อ่า อ่า
อันไหนในสายตาแย่กว่ากันเอาพอกันนะคะ
มันมันพอกันแหละประประชาธิปไตยที่เป็นอนาธิปไตยกับรัฐประหารหรือหรือว่าเผด็จการมันเขาก็รังเกียจด้วยกัน ฮะ
อืม
ไม่มีไม่มีทางที่เขาจะชื่นชมหรอก
ค่ะ
ชาวโลกเขาเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ไอเรามันเคยชินของเราเป็นแบบนี้ก็
ค่ะ
ทนทนกันไปได้
อืมแต่ว่ามันเมื่อเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วที่รัฐประหารแล้วนะคะแล้วก็ยังคงมีการประกาศกฎอัยการศึกอยู่
อ่า อ่า
มีข่าวเข้ามานะคะคุณวีระกานต์คุณผู้ชมค่ะว่าในเรื่องของกฎอัยการศึกเนี่ยทางพลเอกประยุทธ์นะคะได้มอบหมายให้ทางพลโทธีรชัยนาควานิชแม่ทัพภาคที่หนึ่งในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบหรือว่ากกลรสเนี่ยนะคะไปพิจารณาแล้วก็สรุปถึงสถานการณ์ถึงภาพรวมของประเทศและเดี๋ยวเขาจะนำเสนอมายังคสช.เพื่อพิจารณาปรับลดหรือว่าผ่อนคลายต่อไปในอนาคตแต่ทางนายกบิ๊กตู่เนี่ยนะคะก็ยืนยันว่ายังไม่ใช่ในเวลานี้
อืม
เออไอ้ไอ้กระแสเหมือนจะผ่อนปลน
อ่าฮะ
แต่ยังยืนยันว่าไม่ใช่ในเวลานี้
ก็อย่างน้อยก็ก็เข้าใจแสดงว่ายังดีที่ยังมีความเข้าใจว่า น่าจะได้ผ่อนปรน แต่ว่าจะ กี่จังหวัดและเมื่อไหร่นั้นอีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกประเด็นหนึ่งขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริง แต่ในสายตาผมผมมองว่า ถ้าจะมีเสี้ยนหนามอยู่บ้างการต่อต้าน การยึดอำนาจอยู่บ้าง ก็ยังไม่เห็นมีกลุ่มไหนที่ใช้ความรุนแรงในการต่อต้าน
อ๋อ
ส่วนใหญ่เป็นปัญญาชน ส่วนใหญ่เป็นคนที่ เข้าใจสถานการณ์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ที่ผ่านมานั้น ไม่มีความรุนแรงจากฝ่ายต่อต้านเลย
ค่ะ ปัจจัยอะไรบ้างคะที่น่าจะ เป็นตัวช่วยในการนำไปสู่การพิจารณาว่าเราจะควรจะต้องประกาศ ยกเลิกหรือไม่อย่างไร
ก็ อย่างสมาคมพ่อค้าไทยสภาอุตสาหกรรม นี่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวธุรกิจการท่องเที่ยวเดือดร้อนเนี่ยก็ก็ควรจะได้คิดอ่านและรวบรวมกันเพราะว่าท่านเหล่านี้ เป็นผู้สนับสนุนการยึดอำนาจมาก่อน ก็ควรเมื่อมันเดือดร้อนกับกับตัวเองเนี่ยทำไปทำมามันเดือดร้อนกับตัวเองแล้วก็ต้องร้องเรียนเข้าไปเป็นเรื่องเป็นราวมันมีน้ำหนักแล้วมันก็มีตัวเลขที่แสดงชัดเจนได้ว่า ตัวเลขของการท่องเที่ยวนั้นหดหายไปเท่าไหร่ กระทบต่อการท่องเที่ยวอย่างไรและกระทบต่ออนาคตของการท่องเที่ยวเพราะว่ามันสะดุดไปครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็สะดุดกันต่อไปยาว ก็อธิบายกันให้แจ่มแจ้งผมว่าท่านหัวหน้าคณะปฏิวัติก็ท่านก็ฉลาดรอบรู้แล้วก็พิจารณาปัญหารอบด้านอยู่แล้วพอจะเข้าใจปัญหาเหล่านี้
แสดงว่าก็จะเหมือนกับที่คุณวีระการเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ที่ว่าคุณจะต้องชั่งน้ำหนัก
ฮะ
ไม่ใช่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะสำคัญไปกว่ากัน
ครับ
แต่ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้น้ำหนักทั้งสองอย่างในเรื่องของความมั่นคงด้วยแล้วก็เศรษฐกิจด้วย
อ่า ถูกต้อง
คือถ้าเศรษฐกิจมันเริ่มจะจะจะแย่แย่แล้วเนี่ย
ครับ
คือคุณก็ต้องผ่อนในเรื่องของความมั่นคงมาให้มันมีความ
ครับ
balance กันค่ะ ทีนี้มีอีกหนึ่งกระแสข่าวเข้ามานะคะเรื่องของครม.คือว่าทางบิ๊กตู่เนี่ยก็บอกว่าครม.ใหม่
ครับ
จะไม่กำหนดเวลาในการทำงาน
อ๋อ
อ่าแต่กระแสจากทางคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ก็ ครับ
คล้ายๆจะกดดันไกล บอกว่าเอาละช่วงนี้จะไม่มีการตั้งครม.เงาเหมือนกับชุดที่ผ่านๆมา
ว่า อ่า ครับ
แต่บอกว่าถ้าคุณอยู่ยาวเนี่ยสังคมก็จะกดดันคุณเอง
ก็เขาก็พูดถูกเขาก็พูดถูกคือครม.เขาบอกว่าเขาไม่กำหนดเวลาทำงานนี่หมายความว่าเช้าสายบ่ายเย็นค่ำคืนเนี่ยเขาทำได้ทั้งนั้น
อืม
อ่าเขาเป็นอย่างนั้นเขาก็ทำแปลว่าเขาขยันขันแข็งเขาก็ดีแล้วเขาก็ขยันขันแข็ง
ค่ะ อืม
ส่วนคุณอภิสิทธิ์นะพูดในประเด็นที่ว่า เหมือนกับว่า รัฐบาลทำท่าจะอยู่ไปยืดนะแกก็เลยขู่มาซะก่อนเลยบอกว่าให้ระวังว่า ถ้าอยู่ยืดไป คนก็จะมาต่อต้านมากขึ้น
ค่ะ
อะไรอย่างนั้น
อืม
ก็ คนถ้าหากว่าเขาจะลุกขึ้นมาต่อต้านก็ก็แน่ละ
ค่ะ
ความหิวกระหายในสิทธิเสรีภาพ อันนี้มันเป็นเรื่องจำเป็น จำเป็น พอๆกับเศรษฐกิจอย่างที่ผมว่าเนี่ย
ค่ะ
เพราะนั้นต้องทำ ทวงดุลกันให้ดี
ค่ะมีอีกหนึ่งกระแสเหมือนกันนะอันนี้ก็อาจจะขำๆหน่อยเข้ามาในในในโลกออนไลน์
นะ ครับ
คือทางคสช.เขาก็ยืนยันว่าจะไม่ก้าวก่ายครม.แต่ในโลกออนไลน์เขาก็คือขำไงคะว่า
อ่า อ่าฮะฮะ
<laughs> คืออันเดียวกันคุณจะไม่ก้าวก่ายกันยังไง
ก็อย่างว่าแหละครับคสช.เนี่ยมันก็อยู่เป็นเปลือกหอยนะเปรียบไปแล้วก็ไอ้รัฐบาลก็เป็นเนื้อหอย
ค่ะ
หอยกับเปลือกมันเนี่ยมันจะต้องอยู่ด้วยกัน มันก็ถึงจะ
ค่ะ
เป็นหอยที่มีชีวิตอยู่ด้วยกัน
อืม
แต่ถ้า เปลือกหอยไม่หุ้มไว้เนี่ยครม.ก็อยู่ไม่ได้
อืม
หรือว่าถ้าครม.เน่าไป ไอ้หอยนั้นก็คือหอยตาย
ค่ะ
มันก็มีแต่เปลือกหอยหุ้มของเน่าไว้มันไม่เกิดประโยชน์
ค่ะ
อันนี้แหละครับมันก็ เราเคยมีมาแล้วที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าเราเคยมีรัฐบาลหอยมาแล้วปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ
อ๋อ
ฮะ ทีนี้การจะบอกว่าคณะคสช.จะไม่เข้าไปก้าวก่ายครม.มันก็ฟังได้ มันก็ฟังได้เพราะว่ามันส่วนหนึ่งก็ครม.ก็เป็นคสช.ในตัวอยู่แล้วนี่
ค่ะ
แต่ว่าในข้อเท็จจริงนั้น มันปฏิบัติยาก นะปฏิบัติยากทำงานไปสักพักก็จะเกิดอึดอัดกัน
อ๋อ
อึดอัด
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีเหมือนกับว่ามีคนอื่นคอยกำกับอยู่ข้างหลังทำมึนอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่สบายใจ อ่า
ค่ะ เห็นทางบิ๊กตู่บอกว่าจะยึดหลักทำก่อนทำจริง มีผลสัมฤทธิ์ปีห้าแปดปีนี้ก็ห้าเจ็ดแล้วมันก็เป็นไปตามคาดก่อนหน้านี้ไหมคะที่ว่าขอเวลาปีถึงปีครึ่งไม่เกินสองปี
ก็ ก็ถูกทำก่อนทำจริงทำทำให้ได้จริงๆก็ก็เห็นจะได้อย่างว่า แต่ว่าถ้ามันทำก่อนทำจริงและไม่มีผลสำฤทธิ์ให้ประชาชนเห็น ประจักษ์เนี่ยยังไงก็ลำบาก
ค่ะ ดูท่าทีของบิ๊กตู่แล้วนี่เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจโดยตนเองหรือว่าเกิดจากแรงกดดันนานา
ตั้งใจ
ที่เข้ามาถาโถมรอบๆตัวคะ
เขาก็ตั้งใจอะผมคิดว่าก่อนที่เขาจะตัดสินใจทำการรัฐประหารเนี่ย เขาได้เห็นปัญหาซะจนไม่รู้จะทำไงแล้ว แล้วก็ มองไปแล้วก็คงมืดแปดด้าน คิดไม่ออกทางแก้ที่จะดีที่สุดในที่สุดก็คือทำรัฐประหาร
อืม ค่ะ
เพราะนั้นทำรัฐประหารแล้วมาตั้งรัฐบาลหัวหน้ารัฐประหารมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
เขาก็ยิ่งจะต้องทำให้จริง ทำก่อน แต่ว่าผลสำฤทธิ์เนี่ย คือความสามารถเนี่ยมันต้องดูกันต่อไป
อืมแสดงว่าส่วนตัวเนี่ยก็มีความตั้งใจมาก่อนแล้วอยู่พอสมควร แล้วก็ต้องบวกกับแรงกดดันด้วยไหมคะที่จะส่งทำให้อาจจะต้องมีความจริงจังแล้วก็ต้องปฏิบัติให้สำเร็จสำฤทธิ์อะไรของเขาภายในปีห้าแปด
ความกดดันมันก็มันก็มีความกดดันบางทีมันก็ดีบางทีมันก็ไม่ดี บางอย่างผมบอกแล้วความกดดันสำหรับคนบางคนก็ถือว่ามันท้าทายก็ต้องเอาชนะมัน
อืม
อย่างนั้นก็เกิดประโยชน์แต่ถ้ามอง ความกดดันเป็นบอกว่า ฉันจะไม่ทำตาม เสียงกดดันแรงกดดันมันก็มีปัญหาเหมือนกัน
แสดงว่าอยู่ที่ตัวบุคคลนั้นๆด้วยเหมือนกัน
อยู่ที่ตัวบุคคล
ไม่ได้หมายความว่าคุณมานั่งในตำแหน่งนายกแล้วเนี่ยคุณจะต้อง รับฟังทุกเสียงกดดันที่เข้ามาแต่อยู่ที่ตัวบุคคลนั้นว่าเขาสนใจคนในประเทศแค่ไหนหรือว่าเสียงที่ออกมาจากต่างประเทศแค่ไหน
ใช่ นี่แหละคุณลักษณะของผู้นำอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ที่จะต้องรู้ว่า อะไร คือสิ่งที่ควรทำอะไรคือสิ่งที่รอได้ก่อน เขาจะต้องเป็นคนตัดสินใจตรงนี้สำคัญ ถ้าไปตัดสินใจตามแรงกดดัน ก็จะชุลมุนชุลเกกับปัญหาเพราะเมืองไทยปัญหามาก
อืม ค่ะ
ผมบอกแล้ว คนเมืองไทยปัญหามาก มากกว่าประเทศไหนๆทั้งนั้น ฮะ
อืม
คนที่เข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยดีเสมอตัว
ค่ะ
ชั่วละเจ๊งเลย
<laughs>
นะเพราะนั้นผมว่าเอาให้เสมอตัวไว้ก่อนเป็นใช้ได้
ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นในเมื่อคณะคสช.ก็ยังต้องคงอยู่ต่อไปอย่างน้อยๆก็บอกไว้แล้วว่าจะต้องสำเร็จ
อ่า
ปีห้าแปดนะคะก็ต้องลากยาวออกไปอะไรบ้างที่เราควรจะต้องทำใจกันค่ะคุณวีระกานต์ค่ะ
อะไรบ้างคือสิ่งที่เราจะต้องทำใจ
ในช่วงนี้ ที่จะต้องเนี่ยมีค
ผมว่าประ ประการแรกก็คือว่าเราก็ต้องรู้สิว่าเมื่อเขาให้เวลามาหนึ่งปีเนี่ย
สช. ต่อไป ค่ะ
ไอ้ การเลือกตั้ง มันก็ต้องไม่มีในช่วงนี้
อืม